สวัสดีค่ะหลังจากที่เราเอ่อเปิดดูผึ้งเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราก็มาทำการเปิดใหม่นะคะเปิดดูความแข็งแรงของผึ้งว่าผึ้งทำงานไปถึงไหนแล้วเราก็จะมาจุดไฟเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า จะได้ให้ผึ้งไม่แตกตื่นนะคะเวลาเราเปิด รัง นี้จะเป็นไม้นะคะนี่ เยื่อไม้ เพื่อที่จะเอามาจุดไฟได้นะคะ ร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดนะคะ รอดูวันนี้ผึ้งมันจะแตกตื่นแล้ว
Oh, hat.
ไหมคะ เตรียมพร้อมนะคะ รังชั้นที่สองนะคะเขากำลังเนี่ยทำรังนะคะ
Yeah.
แต่จะไม่เยอะเพราะว่าควีน แม่ผึ้งไม่สามารถขึ้น
The queen.
มารังที่สองโอ้ยควัน
She can't get up.
ก็เลยไม่อู้อันนี้เยอะสุดนะคะเห็นไหม แม่ผึ้ง จะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะชั้นสองเขาขึ้นมาไม่ได้แม่ผึ้งเข้ามารังตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า
Can't get up because this stops her getting up.
มันเล็กเขาก็เลยรอดมา ขึ้นรังที่สองไม่ได้รังที่สองก็เลยนี่ ชั้นที่สองก็เลยไม่ค่อยมีผึ้งนะคะ
Let's have a look. There's a lot, a lot, yeah.
ไม้ แรกก็ เหมือนเดิมค่ะไม่มี
Nothing going on.
ไม้ที่สามนะคะ
Looks like
ไม่ค่อยเยอะค่ะ
honey.
ไม้ที่สี่เยอะมากอย่างเช่นเคย
There's the queen.
Where is it? Where?
Can you see her? Where's she gone? There.
อ๋อ นี่ควีนนะคะ เห็นไหมตัวใหญ่ๆนี่ค่ะ ควีนแม่ผึ้งมีอยู่ตัวเดียวค่ะนี่ ตัวนี้
Right. I'd like you to take a photo of that. Where's
ไม้ที่สี่แม่ผึ้งนะคะเมื่อกี้ให้ดูแม่ผึ้งไป
Larvae? Lots of larvae.
มีตัวอ่อนเยอะมากค่ะตัวอ่อนเยอะมาก
Lots of larvae.
Can you see the larva inside?
เดี๋ยวตัวอ่อนข้างในเยอะมากเห็นไหมคะ
Yep.
ตัวอ่อนที่เป็นเป็นรูๆเข้าไปอะค่ะ เขาจะมีตัว อ่อน
Cap brood. We know that.
อือฮึไม้ที่ห้าก็เยอะ
Oh, look, cap, capped brood. That's all babies under there.
มี โอ้ ดู
Loads of them. Whoa. Larvae.
มีตัวอ่อนแล้วก็มี
Yep. Don't need to see much more.
ลูก ผึ้งนะคะ
That's all.
อ่าฮะ นี่รังที่ห้านะคะ
Wow. Can you take a photo? What was on this? I've forgotten. They're getting a bit more. Uh-oh. Don't they get that in there? If I were you, darling.
รังที่หก I cover my นี่รังที่หก
Oh, loads of brood again.
โอ้ตัวอ่อนเยอะมากค่ะ
Look.
ตัวอ่อนเยอะจริงๆ เห็นไหมคะ
A bit of honey there.
มีน้ำผึ้งนี่ค่ะ น้ำผึ้งอยู่ตรงนี้
Yeah. Oh, loads of brood. Right.
ตัวอ่อนเยอะมาก ไม้ที่หกก็ลงไปค่ะ เริ่มจะไม่แฮปปี้แล้วนะคะ ผึ้งรังที่เจ็ดรังที่เจ็ดค่ะ
Larvae.
ตัวอ่อนก็เยอะนะคะ
Hmm.
ลงไปค่ะ
Three frames.
รังที่เจ็ดว้าว รังที่แปด
More brood.
เยอะมาก เห็นไหมคะ เยอะอีกแล้ว รังที่แปด ไม้ที่แปด หรือว่าเราเรียกว่าไม้ที่แปด น้ำผึ้ง they have honey as well, isn't it?
Loads of little bit at the top here.
Yeah.
Right.
รังที่แปด ไม้ที่แปดนั่นเอง
The only thing I haven't seen much of is eggs. But the queen's there.
ไม่ค่อยมีไข่นะคะ แต่แม่ผึ้งอยู่ในนั้น แล้วก็มีตัวอ่อนเยอะ นี่รังที่เก้าไม่ค่อยเยอะนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สองอันนี้ไม่มีละ เดี๋ยวรังที่เก้าไม่ค่อยติดเยอะ จะติดแก่กลางๆตรงนี้ค่ะ
Hmm. Right, let's put them back.
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำการปิดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าอีกสองอาทิตย์ มาดูความแข็งแรงและความทำงานของผึ้งต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ